ตีแผ่ทุกเรื่องราว ขุดคุ้ยเปิดโปง โดยทีมข่าวมืออาชีพ สมาคมคนข่าว
ครับขอบคุณห้องข่าวนะครับวันนี้ผมเอกรัตน์ลงประดิษฐ์นะครับ ทีมข่าวเฉพาะกิจนะแล้วก็วันนี้เราก็ได้มาลงที่พื้นที่นะครับ ที่เทศบาลกลุ่มงงพนัสนิคมนะครับ มันเป็นวันนี้เป็นอะไรที่มันรุนแรงมากใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ
ฮะเดี๋ยวผมจะให้ทางผู้บังคับ กองตรงนี้นะฮะ ให้รายละเอียดนิดนึงว่าวันนี้น้ำขึ้นมายังไง แล้วก็ความเดือดร้อนของชาวบ้านตรงเนี้ยกี่หลังคาเรือนแล้วน้ำด้านหลังเนี่ยสูงแค่ไหนนะครับเดี๋ยวขอ แนะนำตัวนิดนึงครับ
ผมร้อยตรีรัตน์เกียรติวโรดมครับเป็นหัวหน้าชุดช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยของกองบัญชาการช่วยร่วมถึงทุกวันนี้นะครับ ในวันนี้นะครับ เราได้รับการประสานจากนายอำเภอจากอำเภอพนัสนิคมนะครับประสานการปฏิบัติกับกองบัญชาการช่วยรบที่1นะครับ ซึ่งโดยมีผู้บัญชาการกองบัญชาการช่วยรบที่1ท่านพลตรีสัมพันธ์บุรวัน ได้มากำกับ ดูแลนะครับมากำกับดูแลในการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยนะครับอย่างใกล้ชิดและพันเอกวรวุฒิ ศรีนครนะครับผู้บังคับกองพันซ่อมบำรุงที่11นะครับก็ได้มากำกับดูแลเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งตอนนี้ในอำเภอพนัสนิคมเราได้รับผลกระทบจากอุทกภัยหลายอำเภอหลายตำบลนะครับเช่นอำเภอกุดโง้งอำเภอบ้านเสื้ออำเภอท่าข้าม และในตัวอำเภอของพนัสนิคมเองนะครับ ทำให้น้ำท่วมสูงขึ้นนะครับซึ่งในส่วนของกองบัญชาการสู้รบที่หนึ่งนี้นะครับได้จัดกำลังลงช่วยเหลือผู้ประสบเหตุอุทกภัย
เรามาฟังนะครับว่าวันนี้เนี่ยทางกู้ภัยเนี่ยวันนี้เข้ามาทำอะไร แล้วก็ความเดือดร้อนของชาวบ้านเนี่ยมีมากน้อยแค่ไหน แล้วเขาต้องการความช่วยเหลือจากข้างนอกยังไงครับเดี๋ยวลองฟังเสียงท่านหัวหน้าดูนะครับ ครับผม
ครับ ได้ออกไปช่วยเหลือตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ ก็ได้รับแจ้ง ว่ามีงู ได้มาช่วยจับงูแล้วก็ใช้ยกของขึ้นที่สูงแล้วก็ช่วยเหลือผู้ป่วย ใส่เรือแล้วก็มาถ่ายให้รถ ที่รอพอเราก็ต้องใช้เรือทยอยแล้วให้รถโรงพยาบาลออกมารับ ก่อนเลยครับ
ก็คือว่าเราทางทีมงานของเราได้เอาเรือเข้าไปรับผู้ป่วยมา
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็ความลึกของน้ำในด้านหลังนี่นะ
ประมาณ2 เมตร
2 เมตรนะฮะ
ครับ
2 เมตรนะครับ แล้วก็ ด้านในนี่มีชาวบ้านที่เดือดร้อนเนี่ยประมาณกี่หลังคาเรือนครับ
ประมาณ50 หลังคาเรือนใน เวลานี้ได้
แล้วเนี่ย ท่านคิดว่าท่านจะมาช่วยเหลือชาวบ้านหรือว่ามาประสานงานกับทางกู้ภัยทางพื้นที่ยังไงดีครับ
ครับสวัสดีครับผมในนามตัวแทนของ บรรเทา ใต้46ฐานพระราม2นะครับ
ตีแผ่ทุกเรื่องราว ขุดคุ้ยเปิดโปง โดยทีมข่าวมืออาชีพ สมาคมคนข่าว